กันอีกครั้งกับ เจ แอล Variety นะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการ install Microsoft SQL Server สองพันสิบเก้า ไปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำตามกันได้ วันนี้เราจะมาดูเรื่องว่าถ้าสมมุติว่าเราโหลดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะใช้อะไรกับตัว Database ตัวนี้ได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ในบทที่แล้วนะครับ เรามีการ download install ตัว Microsoft SQL Server สองพันสิบเก้า นะครับ กับ download อีกตัว ssms หรือตัว Management Studio ก็จะมี สอง ตัวนะครับ คราวนี้ตัว Microsoft SQL Server สองพันสิบเก้า เนี่ย เอ่อ มันจะใช้งานลำบากถ้าไม่มีตัว Management Studio คือถ้าไม่มีตัว Management Studio นะครับ จะต้องรันผ่าน command ซึ่งก็คือ เอส คิว แอล ซี เอ็ม ดี นะครับ รันเข้าไป มันก็จะเป็น command prompt ให้เรานะครับ คราวนี้เราต้องรู้คำสั่งในการดูเวอร์ชันในการสมมติผมจะดูเวอร์ชันก็ select แล้วก็เวอร์ชันเสร็จแล้วก็ go go ในการรันทำงานนะครับ มันก็จะโชว์เวอร์ชันของตัว Microsoft SQL Server มาให้ อันนี้ออกก็คือ exit คราวนี้มาดูตัว Management Studio บ้างนะครับคราวที่แล้วผม pin เอาไว้ที่ตัว taskbar คือถ้าเกิดใครไม่ได้ pin ไว้นะครับ ก็ search คำว่า manage มันก็จะขึ้น Management Studio วิธี pin ก็คือคลิกขวาแล้วก็ pin to start คือตะกี้ผม pin ไว้ taskbar มันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า pin to start มันก็จะโชว์อยู่ที่ปุ่ม start นะครับ ก็จะก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ หรือใครจะ send ไปที่เดสก์ท็อปเราก็กดแล้วก็ลากมาวางที่เดสก์ท็อปอันนี้ผมกดคลิกเข้าไปนะครับ หน้าต่าง Management Studio เนี่ยจะใช้งานง่ายนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยมันก็คือจะให้ Connect ไปที่ server ก่อนนะครับ ถ้าใครติดตั้งแล้วเนี่ย server ก็จะเป็น server ชื่อเครื่องของตัวเองนะครับถ้าใครไม่รู้ชื่อเครื่องก็กดลงมาแล้วก็ กดลงมาแล้วก็เลือก Browse for more เสร็จปุ๊บเอ่อมันก็จะเลือก Database Engine เลือกลงมาก็จะเห็นชื่อเครื่องของเราอยู่นะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ ตัว Microsoft ไอตัว Management Studio เนี่ยมันเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ Connect Data Engine หรือ Analysis Service Reporting Service นะครับ ตัว SQL Server เนี่ยมันจะมี support หลายหลายตัว คราวนี้เราจะเน้นที่ตัว Data Engine เป็นหลัก อันนี้ก็คือเลือก Data Engine เลือกชื่อ server เสร็จปุ๊บ Authenticate Mode เอ่อ มันก็มีให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็น Windows Authenticate หรือ SQL Server Authenticate ถ้าเป็น Windows Authenticate เนี่ยมันจะดู User ที่เราล็อกอินเข้าเข้าครั้งแรกนะครับ เป็นหลัก อันนี้ผมตั้งไว้ support สอง สองเวอร์ชันก็คือทั้ง Windows Authenticate กับ SQL Server Authenticate ครับ นี่ผมเลือก Windows Authenticate ก็ connect เข้าไป คือ Windows Authenticate เนี่ยมันจะไม่ให้ใส่ password มันจะดู password ที่เราล็อกอินที่ Windows เป็นหลัก ปกติเข้ามานะครับ ก็จะเห็นตัว server เป็นหลัก พอถัดจาก server ลงมาก็จะเป็น Database นะครับ ซึ่งใน Database ก็จะมีสองโฟลเดอร์ก็จะมีโฟลเดอร์ของ System Database อันนี้เป็น Database ของระบบนะครับ เราอย่าไปยุ่งมัน ตัว Database Snapshot ก็จะไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้วิธีสร้างนะครับ เราอาจจะสร้าง Database ใหม่แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ New Database ครับ New Database สมมติผมชื่อ Database สร้าง Database ชื่อ Test ครับ คือ test มาปุ๊บเนี่ย ข้างล่างมันจะมีให้เลือก มันจะไม่ได้มีให้เลือก มันก็จะมีสร้างสอง สองไฟล์ ก็คือไฟล์ที่เป็น Database ไฟล์ใช้เป็น row ไฟล์ที่เป็น log ก็เป็น log นะครับ มันก็จะมีบอกว่าสร้างไฟล์ไว้ที่ไหน โฟลเดอร์ไหน ชื่อไฟล์ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็จะใช้ชื่อข้างหน้าเป็นหลักนะครับ ตัว logical name เป็นหลักครับ อันนี้ผมโอเคนะครับ โอเค มันก็จะสร้าง database ชื่อ test มานะครับนี่เรามาดูที่ test นะครับ ที่ test นะครับ วิธีเข้าไปดูก็คือเลือกเลือกเลือกที่ database test คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เข้า property ครับพอเข้า property เนี่ยเข้าไปที่ไฟล์ ที่ไฟล์ตรงนี้ไอตัวโฟลเดอร์ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าโฟลเดอร์ที่ตรงนี้มีไฟล์จริงหรือเปล่านะครับเราก็จะอยู่ที่ตัวได C Program Files Microsoft SQL Server SQL Server สิบห้า Microsoft เอส คิว แอล Data ไฟล์ test ไฟล์ก้อนที่เป็นชื่อมันตัวหนึ่งกับไฟล์ที่เป็น log ตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่าผมจะลบตัวนี้ทิ้ง ก็กดคลิกขวาแล้วก็ delete delete ปุ๊บมันก็จะ confirm เราว่าจะ delete หรือเปล่านะครับ มันก็จะมีว่า delete backup log โอเค อันนี้พอลบไปปุ๊บไฟล์มันก็จะหายไปด้วยนะครับ ไฟล์ test จะไม่มีละ เดี๋ยวเรามาสร้างใหม่นะครับ new database ชื่อเดิมชื่อ test คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ชื่อหรือโฟลเดอร์เก็บตำแหน่งเนี่ย เราก็เข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้เราก็สามารถเลือกตามโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บนะครับ log ก็เหมือนกัน ก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บ อันนี้ผมไม่เลือกนะครับ อันนี้ผมก็ให้มันเก็บตาม default มัน โอเคไป มาดูโฟลเดอร์ โฟลเดอร์มันก็จะต้องกลับมาเนี่ยก็จะมีสองไฟล์นี้กลับมานะครับ คราวนี้มาดูวิธีสร้าง table คือใน database มันก็จะมีโฟลเดอร์เยอะแยะไปหมดเลย ส่วนใหญ่เวลาเราสร้าง database มาโฟลเดอร์จะเท่ากันนะครับ ก็จะมีประมาณประมาณแปด แปด เก้าโฟลเดอร์นะครับ คราวนี้ไอ้โฟลเดอร์ที่เราใช้จะเป็น table เป็นหลัก ใน table มันก็ยังไม่มี table ที่เรา มันก็มีโฟลเดอร์ที่ของมันสร้างเก็บไว้ ยังไม่มี table อันนี้เราจะสร้าง table ใหม่แล้วก็ new table นะครับ มันก็จะมีสามคอลัมน์ให้ใส่ก็คือคอลัมน์ name data type allow null นะครับ data name สมมติผมใส่เป็น ไอ ดี data type เป็น integer allow null yes data type สองเป็น name data type เป็นเป็นวาชาห้าสิบ allow null yes ครับผมเอาสองคอลัมน์นี้ก่อนเอ่อคราวนี้จะเซฟก็มากดที่ save table มันก็จะถามถามชื่อ table เราว่า table นี้คืออะไร สมมติใส่ผมใส่เป็น customer โอเค ปิดไป อันนี้อันนี้มันไม่ refresh นะครับ เราต้องมาคลิกขวา refresh เพื่อดู table นะครับ table customer ก็มาแล้วนะครับ มาแล้ว ตัวนี้ถ้าไม่มีตัว management studio นะครับ ไปใช้ command บน เอส คิว แอล command เนี่ย จะยากมากนะครับจะในการสร้างสร้าง database สร้าง table ต่างๆ คราวนี้เดี๋ยวตรงนี้เอ่อถ้าเราจะดูว่าใน Data มีอะไรบ้างเรากดคลิกขวาที่ตัว table ของเรา แล้วก็ select top ร้อย row นะครับ มันก็จะยังไม่มีอะไรนะฮะมันก็คือยังไม่มีอะไรอยู่นะครับผมปิดไป คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะโหลด Data ตัวอย่างจากตัวเอ่อจากที่บริษัท Microsoft มาให้นะครับ ต้องโหลดยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็เข้าตัว Chrome นะครับ Chrome ที่หน้า Google เรา search หาคำว่าเอ่อ Microsoft เอส คิว แอล Database Sample Database Backup นะครับ ก็จะมี AdventureWorks Sample Database นะครับ คือของ Microsoft เนี่ยเขามีตัวอย่าง Database ให้เราก็จะเป็นชื่อ AdventureWorks นะครับ เราคลิกเข้าไป เข้าไปมันก็จะมีให้ download backup ไฟล์นะครับ คราวนี้ backup ไฟล์ AdventureWorks เนี่ยมันจะมีหลายเวอร์ชัน อันนี้ของเราเป็น Microsoft สองพันสิบเก้า เราก็เลือก สองพันสิบเก้า สองร้อยเจ็ด เมก สองนาที อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราคลิกขวาแล้วไป แสดงในโฟลเดอร์นิดนึง มันก็จะมี AdventureWorks สองพันสิบเก้า bak มาให้ ที่ไฟล์นี้นะครับ เเราต้อง copy ไปไว้ที่ไดรฟ์ C ก่อน เพราะใน เอส คิว แอล เนี่ยบางทีมันมองในใต้ path ของ user แต่ละคนไม่เห็น เอ็ดไป เอ็ด นะครับ เราไว้ไว้ที่ไหนก็ได้ครับนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ใต้ user นี่ผมไว้ที่ไดรฟ์ C คราวนี้วิธี restore นะครับ เราก็มาที่ database แล้วก็จะมี restore database คลิกเข้าไปที่ restore database นะครับ มันก็จะให้เลือก source source เราเลือกได้ว่าจะเป็น database หรือ device เลือกเป็นไฟล์ backup มันก็จะเป็น device นะครับ อันนี้พอเลือก device เสร็จปุ๊บ เราก็มาเลือกไฟล์ อันนี้มันก็ backup media เป็นไฟล์ เรา add เข้าไป add เข้าไปเราตอนที่เราวางไว้ที่ drive C นะครับ มันก็จะพอคลิกเข้าไปที่ drive C ก็จะเจอไฟล์ adventureworks สองพันสิบเก้า backup คลิกที่ back แล้วก็โอเค นะครับ เรากดโอเค นะครับ อันนี้มันจะเข้ามา เสร็จปุ๊บ ถ้าเรากดโอเคนะครับ มันจะสร้าง database ชื่อ adventureworks สองพันสิบเก้า ให้ โอเคไป นะครับ แค่นี้ว่านี่ก็คือโอเคละ มันก็จะโชว์ด้านซ้ายมี AdventureWorks สองพันสิบเก้า ละนี่ก็โอเคไป เดี๋ยวเรามาดูใน AdventureWorks สองพันสิบเก้า นิดนึงนะครับ ว่ามันมี table อะไรบ้าง นะครับ พอเปิดออกมานะครับ มันก็จะมี table เยอะแยะไปหมดเลย เปิด table จะออกมาเยอะแยะมาก นะครับ คราวนี้ในแต่ละ table มันก็จะมี Data ให้อยู่แล้ว วิธีดู Data นะครับ ก็คลิกคลิกขวาแล้วก็ select top พัน นะครับ คลิกขวา select top พัน row นะครับ ข้างบนจะเป็น command นะครับ ข้างล่างจะเป็น result นะครับ ข้างบนก็จะเป็น command ที่ดู Data มีอะไรบ้างก็ select top พันแล้วก็ชื่อคอลัมน์ แล้วก็ from table อะไร นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น data ใน table นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราดูอีก table หนึ่ง มันก็จะเปิดแท็บแท็บออกมาคู่กันนะครับ ของเดิมก็ยังมียังไม่ปิดนะครับ ก็จะเปิดคู่กัน วิธีเปลี่ยนเป็น row ก็กดที่ข้างบนแท็บ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูว่าใน table แต่ละ table เนี่ย เวลาเข้าไปดู เขาดีไซน์ table เขาจะดีไซน์เป็นยังไงบ้าง ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ไอตัว table ที่ backup มันนั้นเวลา restore มา มันก็ยังอยู่นะครับ มันก็ยังยังอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่ามันกินหน้าที่นะฮะ เราก็ต้องไปลบมัน อันนี้ผมจะลบมันทิ้ง ลบไปเลย ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ เออยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ